เคยสงสัยกันไหมครับว่าทำไมบางคนเงินเดือนก็ดูพอๆกับเรา แต่ทำไมเขารวยขึ้นเรื่อยๆ ได้ ความลับจริง ๆ มันไม่ได้อยู่ที่ว่าใครมีรายได้เท่าไหร่นะครับ แต่มันอยู่ที่ระบบต่างหาก วันนี้แหละเราจะมาสร้างเครื่องผลิตความมั่งคั่งอัตโนมัติ จากเงินเดือนของเรากัน ติ๊ง โอ้โห เสียงนี้เนี่ยน่าจะเป็นเสียงที่ชาวมนุษย์เงินเดือนอย่างเราๆฟังแล้วชื่นใจที่สุดในโลกเลยใช่ไหมครับ เงินเดือนเข้าแล้ว ความรู้สึกดีใจมาเต็มเปี่ยม แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะครับ เพราะว่าความสุขที่ว่าเนี่ยมันมักจะอยู่กับเราแป๊บเดียวเองครับ ผ่านไปไม่กี่วันก็เริ่มเกาหัวแล้ว เอ๊ะเงินมันหายไปไหนหมดนะ แล้วก็ต้องกลับไปใช้ชีวิตแบบเดิมๆ รอสิ้นเดือนอีกที ถ้าวงจรชีวิตแบบนี้มันคุ้นๆ แล้วก็วันนี้เรามาพังมันทิ้งไปด้วยกันเลยดีกว่าครับ เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่หัวใจสำคัญที่สุดกันเลยดีกว่า นั่นก็คือการปรับเปลี่ยนวิธีคิดของเราแบบหน้ามือเป็นหลังมือ ด้วยกฎเหล็กที่ทรงพลังมาก ๆ ที่เรียกว่า pay yourself first หรือจ่ายให้ตัวเองก่อนนั่นเองครับ สไลด์นี้อธิบายได้ชัดเจนมากเลยครับ ปกติแล้วเนี่ยคนส่วนใหญ่มักจะทำตามแบบฝั่งซ้าย คือพอเงินเดือนเข้าปุ๊บก็เอาไปใช้จ่ายก่อนเลย เหลือเท่าไหร่ค่อยว่ากันค่อยเอาไปเก็บ แต่คนที่จะมั่งคั่งได้เนี่ยเขาทำกลับกันหมดเลยครับ คือเงินเดือนเข้าเมื่อไหร่หักไปออมไปลงทุนทันที แล้วค่อยเอาส่วนที่เหลือไปใช้จ่าย นี่แหละครับคือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลย แล้วคำถามก็คือ เราจะทำตามแนวคิดจ่ายให้ตัวเองก่อน ให้มันเกิดขึ้นจริงได้ยังไงล่ะคำตอบก็คือ เราต้องสร้างมันขึ้นมาเป็นระบบเลยครับ ด้วยสิ่งที่เราเรียกว่า ระบบ 3 บัญชีอัตโนมัติ ภาพนี้ก็เหมือนเป็นพิมพ์เขียวของระบบเราเลยค่ะ เราจะแบ่งเงินเดือนที่เพิ่งเข้ามาสดๆ ร้อนๆ เนี่ยออกเป็น 3 ส่วน ตามกฎที่เรียกว่า 50 30 20 ซึ่งแต่ละส่วนก็จะมีหน้าที่ของมันชัดเจนมากๆ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละส่วนเลยครับว่า มีอะไรบ้าง มาเจาะลึกกันเลยนะคะบัญชีแรก 50%ก้อนที่ใหญ่ที่สุด นี่คือส่วนของค่าใช้จ่ายจำเป็นครับ ไม่ว่าจะเป็นค่าเช่าบ้าน ค่าเดินทาง ค่ากินอยู่ต่างๆ ส่วนนี้คือพื้นฐานการใช้ชีวิตเลย บัญชีที่ 2 30%นี่แหละครับคือหัวใจของการสร้างความมั่งคั่งเลย เป็นเงินสำหรับออมและลงทุนเพื่ออนาคตของเราโดยเฉพาะ และส่วนสุดท้าย 20%คือรางวัลชีวิตครับ เงินส่วนนี้มีไว้ให้เรามีความสุขกับปัจจุบัน ไม่ว่าจะเป็นการช้อปปิ้งหรือไปเที่ยวพักผ่อน และนี่คือเคล็ดลับที่จะทำให้ระบบนี้มัน work ได้จริง ๆ นะครับ นั่นก็คือการไปเปิดบัญชีธนาคารแยกออกจากกัน 3 บัญชีจริง ๆ เลย แล้วก็ไปตั้งค่าในแอป ให้มันโอนเงินอัตโนมัติทันทีในวันเงินเดือนออก การที่เราแยกบัญชีออกจากกันเนี่ย มันจะช่วยสร้างวินัยบังคับเราไปในตัวเลยครับ จะได้ไม่เผลอเอาเงินแต่ละส่วนมาใช้ปนกันมั่วไปหมดเลย อ่ะ ลองมาดูตัวอย่างให้เห็นภาพชัดๆกันนะครับ สมมุติว่าเงินเดือน 20,000 บาท ทันทีที่เงินเดือนเข้าบัญชีปุ๊บ ระบบที่เราตั้งไว้จะทำงานทันทีเลยครับ มันจะโอนเงิน 6,000 บาทหรือ 30%ไปที่บัญชีเพื่อการลงทุนโดยอัตโนมัติ เงินก้อนนี้จะถูกกันเอาไว้ ถูกล็อกไว้เพื่อสร้างอนาคตให้เราก่อนเป็นอันดับแรกเลย แต่ว่าแค่โอนเงิน 30%ไปเก็บไว้ในบัญชีเฉยๆ เนี่ย มันยังไม่พอครับ เงินมันต้องทำงานให้เราด้วย เราจะใช้กลยุทธ์ที่เรียกว่า dollar cost averaging หรือที่เรียกสั้นๆว่า DCA ซึ่งมันก็คือการลงทุนอย่างสม่ำเสมอเป็นประจำทุกๆ เดือน เพื่อถัวเฉลี่ยต้นทุนทำให้เราไม่ต้องมานั่งกังวลกับความผันผวนของตลาดนั่นเองครับ แล้วการตั้งค่าทำยังไง บอกเลยว่าง่ายมากๆครับ แค่เปิดแอปพลิเคชันลงทุนที่เราใช้กันอยู่กำหนดจำนวนเงินที่ต้องการจะลงทุนในแต่ละเดือน แล้วก็ตั้งวันที่ให้มันหักเงินอัตโนมัติ ซึ่งก็แนะนำว่าให้เป็นวันที่ 2 หรือวันที่ 3 ของเดือน คือพอเงินเดือนเข้าปุ๊บ อีกวัน 2 วันก็จัดการลงทุนเลย สิ่งที่ยอดเยี่ยมที่สุดของวิธีนี้ก็คือ มันเปลี่ยนการลงทุนให้กลายเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดา เหมือนกับการจ่ายบิลค่าไฟ ค่าน้ำเลยครับ เราไม่ต้องมานั่งกังวลว่า เอ๊ะ ตลาดจะขึ้นหรือเปล่า จะลงไหม ไม่ต้องใช้อารมณ์ในการตัดสินใจเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะระบบมันจัดการแทนเราทั้งหมดแล้ว พอเราตั้งค่าสองส่วนแรกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ทีนี้แหละเราจะเข้าสู่สภาวะที่เรียกว่า รวยขึ้นโดยไม่รู้ตัวครับ แล้วมันก็ยังมีอีกหนึ่งองค์ประกอบที่สำคัญมากๆ ที่จะทำให้ระบบนี้มันสมบูรณ์แบบ นั่นก็คือบัญชีส่วนสุดท้ายของเรา หรือที่ผมอยากจะเรียกว่า บัญชีต่อต้านความรู้สึกผิดครับ เคยเป็นกันไหมครับที่พยายามประหยัดมากๆมากๆจนเครียด แล้วสุดท้ายตะบะแตก ไปใช้เงินก้อนใหญ่ทีเดียวจนแผนพังหมดเลย บัญชีนี้แหละครับ คือตัวแก้เกมเลย เงิน 20%ส่วนนี้มีไว้เพื่อความสุขล้วนๆเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นการไปกินอาหารมื้ออร่อยๆ ซื้อของที่อยากได้มาตั้งนานแล้ว หรือว่าจองตั๋วเครื่องบินไปเที่ยวพักผ่อน มันคือเงินสำหรับเติมพลังใจให้เราโดยเฉพาะเลยครับ จุดที่สำคัญที่สุดของบัญชีนี้ก็คือ เราสามารถใช้เงินก้อนนี้ได้อย่างสบายใจเต็มที่ โดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดเลยแม้แต่นิดเดียว เพราะอะไรรู้ไหมครับ ก็เพราะเรารู้อยู่แก่ใจว่าส่วนของเงินออม และเงินลงทุนนั้น ถูกจัดการเรียบร้อยไปแล้วนั่นเอง วิธีนี้จะช่วยให้เรามีวินัยทางการเงินในระยะยาวได้ โดยที่ไม่รู้สึกอึดอัดเกินไปครับ สรุป 3 ขั้นตอนง่ายๆ ที่เราต้องทำทันทีที่เงินเดือนเข้าอีกครั้งนะครับ 1. โอนเงินแยก 3 บัญชีทันทีเลย 50%สำหรับใช้จ่าย 30%เพื่อการลงทุน และ 20%เป็นรางวัลชีวิต 2. ตั้งค่า DCA อัตโนมัติสำหรับเงินลงทุน 30%ก้อนนั้น และ 3. ใช้เงิน 20%นั้นอย่างมีความสุข โดยไม่ต้องรู้สึกผิดเลย เพราะว่าสุดท้ายแล้วนะครับความสำเร็จทางการเงินเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าเงินเดือนของเราจะมากหรือน้อยแค่ไหน แต่มันขึ้นอยู่กับระบบ และวินัยที่เราตั้งใจสร้างมันขึ้นมากับมือต่างหากครับ คำถามสุดท้ายที่อยากจะทิ้งท้ายไว้ให้ได้คิดกันก็คือ แล้ววันนี้ ระบบการเงินที่ตั้งใจจะสร้างไว้ ได้เริ่มทำงานเพื่ออนาคตของตัวเราเองแล้ว หรือยังครับ